เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับ มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ทุกคนเป็นกิจกรรมในเซ็ตปีกนกนะครับ ทุกคนแต่รอบนี้เป็นปีกนกสีฟ้านะครับ ทุกคนมาทั้งผู้หญิงมาทั้งผู้ชายนะครับ ทุกคนมาทั้งกางเกงมาทั้งเสื้อเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันนะครับ ทุกคนและผมมีเทคนิคการสุ่มด้วยนะครับ ทุกคนกิจกรรมมาแบบนี้ ผมใช้เทคนิคนี้ผมได้ตลอดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ทุกคน
เอาละครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาที่เว็บนูเกอร์โซนแล้วนะครับทุกคนเว็บนูเกอร์เองเว็บที่ปลอดภัยที่สุดยืนยันตัวตนแล้วแจกจริงจดบริษัทแล้วเว็บนี้ไม่มีเกลือแจกจริงวันละ10 ID เว็บนูเกอร์เองอันดับแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับทุกคนกดมาที่เมนูนะครับทุกคนจะมีสมัครสมาชิกนะครับทุกคนเว็บนี้นะครับทุกคนสามารถสมัครด้วย user แล้วก็ใส่ password ได้แล้วก็ยังมีเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับท่านผู้ชมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสัก100 บาทมาดูซิว่ามันจะได้จริงไหมนะครับทุกคนอันดับแรกเดี๋ยวขอไปเติมเงินก่อนนะครับก่อนที่จะมาสุ่มนะครับทุกคนการเติมเป็นแบบ True Money ซองอั่งเปานะครับทุกคนก็แบบคัดลอกลิงก์แล้วก็นำมาเติมนะครับทุกคนมีวิธีบอกอยู่นะครับทุกคนมีวิธีสอนวิธีเติมอยู่นะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูวิธีสอนวิธีเติมไม่รู้เรื่องทักไปถามแฟนเพจมันเลยนะครับทุกคนทักไปถามที่ Facebook แฟนเพจได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับผมตอนนี้ก็เติมมาแล้วนะครับทุกคน100เครดิตนะครับทุกคน100 บาทนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับทุกคน นี่เป็นอะไรสุ่มไม่มีเกลือนี่แหละทุกคนขอไปสุ่มดูสักหน่อยสุ่ม ID หลักแสนสุ่ม ID rare สุ่ม ID ท่าปักธงปั๊มเพชรเอามีปั๊มเพชรอีกอ่ะสุ่มอะไรอ่ะสุ่ม ID rare นี่แหละครับทุกคนไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหเน็ตช้านิดหน่อยเด้อ <laughs> รอโหลดก่อนรอโหลดก่อน เดี๋ยวเรามาสุ่มกันมี ID หมวก F ID ปืนอัพแล้วก็อะไรเนี่ย ID หัวค้างคาว ID อะไรอ่ะ ID เสื้อ rare นะครับทุกคนผมอยากได้ของ rare อยู่พอดีเลยอ่ะตอนนี้มันเปิดให้ผมเล่นเหรอเขาบอกว่ามันจะเปิดให้วันละ10 ID นี่คือผมสุ่มได้ใช่ไหมสุ่มเลยใช่ไหม กดดู100 บาทจะได้หรือเปล่ายังไง ยังไงอย่าว่าแบบ ID หมดอะไรนี่นะเนี่ยฮะยินดีด้วยท่านได้รับหมวก F ฮะ อันนี้คือแบบไม่ใช่ ID หมดอะนะใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าเฮ้ยทุกคนได้จริงว่ะได้ user รหัสผ่านได้ mail pass มาว่ะทุกคนเนี่ยได้ mail pass แล้วก็ ID password มาว่ะทุกคนเดี๋ยวลองไปเข้าให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเข้าได้จริงไหมเว็บจะหลอกลวงจริงหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน ID ที่ผมสุ่มได้จากเว็บนุกเกอร์โซนนะครับชื่อก็ยังเป็นนุกเกอร์โซนอยู่เลยนะครับทุกคนก็สุ่มได้จริงนะครับทุกคนใครอยากลองบ้างก็ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคน
กลับมาอีกครั้งนะครับ ทุกคนกางเกงปีกนกสุดเท่นะครับ พบได้ในกิจกรรมนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปสุ่มกันมาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ ทุกคนจะออกยากจะออกง่ายไหมนะครับ ทุกคนและการสุ่มของผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนกดหินนำโชคนะครับ ทุกคนแล้วก็กดแบบพิเศษนะครับ ทุกคนไปกันนะครับ ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยก่อนที่ผมจะทำการสุ่มนะครับ ไปครับทุกคนกดแบบพิเศษนะครับ ไปครับ59เพชรนะครับ ทุกคนมาเฮ้ยได้ท่าทางเลยแต่ท่านี้ผมมีแล้วนะครับ ทุกคนแล้วเรากดสุ่มไปอีกนะครับ ทุกคนกดหินนำโชคนะครับ ทุกคน19เพชรและกดแบบพิเศษ59เพชร ได้หมา กดหินนำโชคอีกครั้งหนึ่ง กดแบบพิเศษไป มา ไม่มาอีกกดหินนำโชค กดแบบพิเศษ ไม่มากดหินนำโชคกดแบบพิเศษ มา ไม่มาว่ะไปกันต่อ ไปกันต่อครับทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆจะหมดสักกี่เพชรนะเมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณ 3,600 เพชรนะครับทุกคน ไม่มาเลยครับทุกคนไม่มาเลยรอบนี้ไม่มาเลยอันนี้โอกาสมากดูทุกคนขนาดโอกาสมากยังไม่ออกให้ผมอ่ะ ดูเอานะครับทุกคนโอกาสมาก โอกาสมากนี่ทุกคนดูนะโอกาสมากใช่ไหมโอกาสมากใช่ไหมโอกาสปานกลางไป โอ้โหนี่ขนาดโอกาสปานกลางนะเนี่ยทุกคน 3,600 เพชรของผมนะครับทุกคนไปเฮ้ยออกแล้วนะครับทุกคนจาก 3,600 ตอนนี้เหลือ 2,700 เพชรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหมดกี่เพชรนะครับทุกคนก็หมดไปที่ประมาณ900 เพชรนะครับทุกคนผมก็ได้ชุดนี้มานะครับทุกคน จาก 3,600 เหลือ 2,700 นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสูตรนี้ลองไปทำกันได้นะครับทุกคนกดหินนำโชคและกดแบบพิเศษนะครับทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ